ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม poomgamertv อีกเช่นเคยนะครับ กับเกม GUNS UP Mobile นะครับ อันนี้ผมก็ได้เล่นไปแล้วครับ นิดหน่อยนะครับ กับ มันอัปเดตนะ อัปเดตเอา ซีซั่นพันธมิตรเข้านะครับ ก็คือเป็นแบบสงครามกิลอะไรอย่างนี้นะ แล้วผมก็ได้ทำการสร้างกิลแล้วนะครับ ชื่อกิล ทีวีหนึ่งนะ ใครอยากเข้าก็สามารถเข้าได้นะครับนี่ครับ แล้วก็ไม่มีใครเข้าเลยครับ ผมอยู่คนเดียวเงาเงาไม่มีคำขอไม่มีอะไรนะครับ คนที่จะเข้ากิลผมได้นะครับ ก็เลเวล3ขึ้นไปนะครับ นโยบายก็อะไรสมัครก็เปิดนะครับ อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นแบบ อันนี้นะ ของผมก็เป็นประมาณนี้นะครับธงก็เป็นธงเขียวม่วงนะ สมาชิกนะครับก็มีผมคนเดียวนะครับ ที่ทำกิจกรรมอยู่นะตอนนี้นะ มา สำหรับคลิปนี้นะ ผมจะมาทำไอเนี่ย ผมจะ หาไอ อันนี้นะวะ นี่เอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันไหนว่าผมลืม เออนี่ มันคืออะไรสักอย่าง ที่มันเรียกว่า ขอดูวัตถุดิบหน่อยนี่ อันเนี้ย คู่มือการฝึกนะครับ ของอันนี้มันผมจะเอาไปอัพ ของพวก ตัวละครนะครับ พวกทหารเราอย่างนี้นะ ผมก็จะหาในโหมดซอมบี้นะครับ ที่ผมจะหา แล้วก็เหรียญนี้นะครับ ผมอยากได้อยู่ครับ เพราะว่าเหรียญเนี้ยมันสามารถเอาไป ปลดล็อกช่องเนี้ยเห็นปะนี่เห็นปะมันเพิ่มมาช่องหนึ่งผมปลดไปแล้วครับของ ทหารแพทย์นะครับปลดไปช่องหนึ่งมันใช้5เหรียญนะ มันใช้5เหรียญไม่5ดิใช้3ครับ ซึ่งผมจะปลดให้มันเป็น3ช่องนะครับ ต้องใช้8เหรียญผมขาด2นี่มันบอกว่าต้องเป็นเลเวล12นะครับ ถึงจะได้นะ ซึ่งผมก็ยังไปไม่ได้นะ ผมต้อง ขึ้นไปอีก แต่อันนี้ผมน่าจะ ขึ้นได้ ผมก็ขอเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันนะ ผมจะใส่ ของเจ้านี่ ผมเป็นความแม่นยำกับ ค่าพลังแล้วกันนะ มันจะลดไอไฟฟ้านะไอที่มันใช้พลังงานอะลดลงนะครับ แต่ผมก่อนที่ผมไปหานี่ก่อนที่ผมจะไปหาผมขอ อัพก่อนแป๊บนึง อยู่ในเอ้ย กาแฟ อยู่ไหนว่า อันนี้เป็นของ อันนี้ นี่กาแฟอีกอันอยู่ไหนไม่ใช่กาแฟนี่บัตรอยู่นี่ นี่ผมขออัพก่อนแล้วกันนะ นี่ผมจะอัพไปถึงไหนนะครับ-20ผมเอา อันนี้เป็นเลเวล5นะผมสามารถอัพได้อีกครั้งหนึ่ง-2โอเคเป็นเลเวล6นะครับเป็นเลเวล6กับอันนี้ ซึ่งก็ได้อยู่แหละ อันนี้ทองไม่ทีหลัง อันนี้ผมก็เป็นบ้านศูนย์บัญชาการเวล3นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นเวล4ผมก็จะได้รถกับ พล sniper นะ โอเคเดี๋ยวต่อผมจะไปเล่น เอาเล่มมันก่อนนะเพื่ออันนี้ พันดานซอมบี้ความยากระดับ3ความยากระดับ3เลยอะ ความยากระดับ2ระดับ1อันนี้ผ่านละ ไประดับ3ครับมาเริ่มกันเลยผม20เหรียญนะมันน่าจะให้ต่อวัน นี่พอได้ อ่ะขึ้นมาอีก โอเคไป มาดูซิว่า เราจะทำได้หรือเปล่านะครับเฮ้ย น่าจะได้นะครับเพราะว่ามันต้อง เยอะหน่อย ผมจะออกมา เอาจำนวนก่อนแล้วกันครับทีมผมนี่เป็นไง ตูมตามตูมตาม มาลดจำนวนก่อนครับ เต็มกล้องครับ โอเคเว็บแรกผ่านไปเว็บ2กำลังมาครับเว็บ2มีตัวใหญ่มาครับทางด้านขวาครับ ผมเอาระเบิดไฟลงก่อนนะ มันจะได้เบิร์นพลังชีวิตลงนิดหน่อย แล้วจะเชื่อ ก็โอ้โหถึกอยู่นะ ถึกไม่ใช่เล่นๆเลย ตัวใหญ่มากถึกมาก เว็บที่3กำลังมาครับทุกคนโอ้โดน มาแล้วเว็บที่3ด้านซ้ายเป็นซอมบี้ปกตินะ ดูด้านซ้ายเป็นซอมบี้ปกติครับเดี๋ยวดูด้านขวาด้านขวาไม่มีนะครับมาด้านซ้ายด้านเดียว โอเคมีทั้งหมด4เว็บนะ เสียงเกมอาจจะดังไปหรือเสียงพูดผมอาจจะเบาไปก็ขอโทษแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันไม่ได้อรรถรสในการเล่นนะครับ อุ้ยบอดมาแล้ว เว็บที่4ครับจัดไป บูม ตูมเข้าให้ ลงไป ลงไป ตูมเอาให้มันมาทางเดียวนะครับก็จะกระหน่ำยิงทีเดียวเลย นี่ไง ที่เหลือก็อาจจะชิวๆครับ เว็บนี้อาจจะได้ โอ้โหได้มา เยอะปะเนี่ย ได้3ดาวนะครับ ซอมบี้3โอเคผ่าน โอ้โหได้มา2เล่ม ได้น้อยจังอะ แต่ว่าเราได้เหรียญตานี้นะก็ ถือว่าคุ้มครับ คุ้ม เล่นนะซอมบี้เว็บที่4อันนี้ให้อะไรอันนี้ก็ให้เพชรนะ อันนี้ก็ให้เพชร กองทัพศัตรูความยาก6อ๋อ ไปซอมบี้ครับ ขอโทษครับ ไป แบบครับสักครู่นะ โอเคมาต่อกันเลยแล้วกัน เว็บที่1จัดไป ไหวป่ะ น่าจะไหวอยู่ครับ โอเค น่าจะไหว เว็บที่2มีซอมบี้ ตัวใหญ่นะครับ ทางฝั่งขวา ฝั่งซ้ายซอมบี้ปกติ ผมจะเอาไฟไปเบิร์นมันต่อครับ ค่อยเผามันทีละนิด เนี่ยมันเดินมาแล้ว เดินมาแล้ว ดักทางนี้ไว้ก่อนดักไว้ก่อน ซอมบี้สำลักครับ ซอมบี้สำลัก เอื้อ อุ้ย โอ้เต็นท์เรา ครึ่งหลอดเลย เยอะไปไหม โอ้โห เกินไปหรือเปล่าโอ้โหเวฟที่4มา วิ่งเร็ววิ่งเร็ว ตัวนี้เป็น ตัวใหญ่อะซอมบี้ตัวใหญ่มาทางด้านซ้ายนะครับ ถัดจากด้านขวามาเป็นด้านซ้ายนะ โอเคโอ้ตายหนึ่ง เอื้อ เวฟที่5กำลังมาครับ ชิบ โดนเต็นท์ป่ะ ไม่โดนโอเคสวย เดี๋ยวไปนั่ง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 โอ้ยอย่ามาอย่างนี้อย่ามาอย่างนี้ดิ บูมมา แล้วก็คิว โอ้โหเยอะ เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้วเยอะเกินไป ไหวไหมเนี่ย ตูมเอาให้ มีซอมบี้บุกซอมบี้บุก เต็นท์จะพังไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว เอื้อเต็นท์พังเอื้อ ไม่ โอ้โห เต็นท์พังครับโอ้โหไม่ได้ดาว เสียดาย โอ้โหเต็นท์พังก่อนนะครับ โอ้เราไม่ผ่านเว็บที่4นะไอ้ความยากที่4นะครับ เราต้องเล่นให้ผ่านความยากที่4 <sighs> มาครับเอาใหม่ แก้ตัว เราเหลืออีก2ครั้งครั้งนี้กับอีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสแก้มือใหม่ครับ เล่นไวแปลกๆ ระเบิดลง ตุ้มเข้าให้ ซอมบี้ได้ทีละตัว อย่าให้มันเข้ามาใกล้ มาทางด้านขวาซอมบี้ตัวใหญ่ เอกาคิว เดี๋ยวมันเข้ามาใกล้ ไม่นะ มีอะไรใช้ใช้ไปครับ แต่เราจะโดนบุ้มก่อน ตูมนี่ monster kill จะเอาตัวนี้ออกมา เพื่อเพิ่ม ตอนนี้มา wave ทางขวานะครับ เยอะกว่านะ แตกไหม มา ซอมบี้ธรรมดาให้ทีละ1พลังงานนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นซอมบี้ที่มันวิ่งแบบ เร็วๆหน่อยก็จะให้เยอะหน่อยนะ เว็บที่4ซอมบี้ตัวใหญ่มาทางด้านซ้ายนะฮะ จะทำการจัดการก่อน ได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ ได้แต่ว่าได้ไม่หมดนะครับเราต้องเคลียร์ไปนะ เคลียร์ทางนี้แหละเอาให้มันหมดไปก่อน ปาบเอาให้เว็บที่5อย่านะ โอ้เยอะมาก ไม่ไหว เยอะไม่ไหว โอ้ยเยอะไม่ไหว เยอะไม่ไหวจริงๆครับช็อตนี้ โอ้โห เอายิงไปทางนู้นครับทางนี้ปล่อยก่อนเยอะมาก โอ้โหเละครับ เละเละมาก โอ้ย ไม่ไหวจริงๆครับ โอ้โหกับเวฟที่4ว่าจะมาหาอันนี้ไปสักหน่อย ไม่ได้ครับไม่ได้จริงๆ โอ้โห แข็งมากคือ น่าจะเป็นตัวที่ตัวละครของผมด้วยนะที่แบบมันยังไม่แบบ ยังไม่สุดอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็ได้มานิดหน่อยแล้วนะครับเหลือก็เก็บอาวุธนะครับให้มันถึง เกรนมันนะครับเราถึงจะได้ อันนี้ก็ไว้พวกอัปเกรดนะแต่ว่ายังไม่อัพ เดี๋ยวผมจะรับอันที่มันรับได้ก่อน600ทองนะครับทองหาง่ายอยู่ครับไม่ต้อง ซีเรียสมากนะ รับไปเลย ทอง600ทองเราหาได้ครับตีครั้งหนึ่งเราได้เป็นพันเลยนะครับ ตีธรรมดาได้เป็นพันเลย ไอ้อันนี้เสร็จแล้ว โอเคอัปเกรดเสร็จเรียบร้อย ขึ้นบ้านได้เลยปะ <laughs> ขึ้นบ้านได้เลยปะโอ้โหใช้11,500นะครับ อย่างละกัน ไออันนี้เรายังไม่ถึงเราก็อัพกำแพงเล่นๆรอไว้ครับ โอเคอันนี้6วิ อัพเสร็จละ ไวอยู่นะ อัพไป 30 วิ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาเล่นด่านซอมบี้เพื่อเก็บไอ้ หนังสือสมุดอันนี้แหละ แต่ว่าเราไปไม่ได้นะครับ มันยากไปสำหรับเรานะตอนนี้นะ ก็โอเคคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาบอก ว่า ซีซั่นพันธมิตรนี่คือแบบยังไงนะครับ เก็บยังไงให้ครบแล้วเราจะเล่นยังไงให้แบบได้เยอะๆนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวนี่ผมได้ 450 นะ โอเค เดี๋ยวผมมาบอกคลิปหน้านะครับ โอเค คลิปนี้ไว้เจอ กันใหม่ครับ บ๊ายบาย